ข่าวสำคัญที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกประหลาดใจ พลเอก ชาติชาย น้าวแสงถูกให้พ้นจากตำแหน่งราชองครักษ์โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2568 ประกาศนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 และอ้างอิงถึงพระบรมราชโองการที่ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย พุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติราชองครักษ์พุทธศักราช 2480 รวมถึงระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งราชองครักษ์พุทธศักราช 2559 แต่ที่น่าสนใจคือประกาศนี้ไม่ได้ระบุเหตุผล หรือรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้พ้นจากตำแหน่งของพลเอก ชาติชาย น้าวแสง ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามหรือความสงสัยในหมู่ประชาชนว่าเหตุผลจริงคืออะไรการไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอาจนำไปสู่การตีความหรือถกเถียงที่หลากหลายในสังคม และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไปการให้พ้นจากตำแหน่งราชองครักษ์นั้น ไม่ใช่เรื่องปกติ และมักมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เห็นในพื้นผิวมันอาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปรับโครงสร้างองค์กร หรือแม้กระทั่งปัญหาภายในที่ไม่ถูกเปิดเผยออกมา คำถามที่น่าสนใจคือท่านคิดว่าเหตุผลจริงเบื้องหลังการให้พลเอก ชาติชาย น้าวแสงพ้นจากตำแหน่งราชองครักษ์มีอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมือง หรือความมั่นคงของประเทศ ในระยะยาวอย่างไร ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมอภิปรายและแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมได้อย่างครบถ้วนมากขึ้น